ขอบคุณครับนี่ แม่ป้อม
แม่ป้อมวังน้อย
อืมป้อมใจปั้มนะ
อ่าป้อมใจปั้ม
ใช่ผิดกับอีกป้อมหนึ่ง ขอบคุณครับ
ผิดกับอีกป้อมหนึ่ง
นี่ เมื่อเช้าน้องต่อเขาส่งรูปหอยแครงเข้ากลุ่ม ว่ามาแบบกินข้าวที่ไหนนะอ๋อมันมาที่นี่ นะครับ มากินกินฟรี ขอบคุณครับ
มาอะไรเดียวเขาหมดก่อนนี่ก็ ตรงนั้นแหละ
แม่ต้อยโคราชนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับคุณแม่ครับ แถวยาวเลยนะฮะ นู่นหนึ่งปากซอยแล้วมั้งเนี่ย ขอบคุณครับ ขอเตียง ถ้าได้กอดแม่แม่และอันมาหลายคนนี่
ครูเกตไปต่อแถว ผอทำอะไรที่ไรอันเบรกหน่อยดิ
ห่วงไม่ไม่ห่วงเรื่องเวลาน้ำท่วมนะ
ทำอะไรที่ไรอันไม่ชอบหน่อย
กอดไปแล้วเนี่ย ปลอดภัยว่ามี ไม่ห่วง มีหลายคนเลยน่ารักนะครับ ครับแต่โหเล็บเขียวเนี่ยน่ารัก ขอบคุณครับแม่ เล็บเขียวก็สู้ไม่ดอยไม่ได้หรอกเล็บจราจร ใช่ใช่ ใช่เนี่ยเล็บเขาเยอะ สีเขาเยอะไปหมด สวัสดีครับ น้องแดง ไม่ได้กอดก็กอดเขาสิ นี่ไง รักน้องแดง ทำตาปิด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 นะ
ทำทองตาเป็นตึ้ง ตาอย่างนี้หัดนานไหม
เอ้ยเราน่ารักรู้รักเลยเนี่ยอ่ะรัก
ครูเกดเร็วๆเมื่อย
เอามันไว้ก่อนมันไว้ก่อน นิ้วเพชร ชี้เงินชี้เงิน ชี้ทองชี้ทองได้ทอง ชี้น้องแดงได้น้องแดงไอ้พูดผิดเลย
ไม่เป็นไรไม่ได้อ่ะอันนี้คนเข้าแถวเป็นนะเราเขียน เหรอ อ่าได้ได้
พูดปุ๊บหุบปั๊บเลย ขอบคุณครับ
ไม่ไม่หนักไม่หนักแต่เดี๋ยวนี้เออมันมันถือมือมือไม่ไม่ง่ายไงอ่าโอเคได้ละ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปคนเข้าแถวเป็นเลย
ไปญี่ปุ่นก็มีแต่เรื่องกันตอนนั้นไงไปทัวร์เนี่ยนี่ก็จะโดนจะโดนรถเอาไปกินอยู่ ต้องรีบวิ่งไปช่วย ใช่จะเตงขึ้นเลย
อันพาไปอีกสิ
ขอบคุณครับ
เหตุการณ์ผ่านไปสองปีแก่ไปเยอะ
ขอบคุณครับมาเป็นคู่ครับเป็นคู่โอ้โหคู่ คู่คู่
อันนี้มาหมู่มาหมู่อาไทยโม
คู่หมดเลย เอาไปไหนแล้วพี่
ไทยโมไทยโมลูก
นี่สิถ่ายหมู่กันหน่อยนะเป็นพวกกันทั้งนั้น
หนูมาทางนี้
ใครใหญ่พี่เอมาเร็วเขาหลอกเขาเรียกพี่เอ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่เอครับ อ่าโอ้โหญาติเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนหลังบังหมดเลย
เนาะ มากี่คันครับเนี่ยรถมากี่คันเนี่ย
โอเคโอเคได้แล้วค่ะ มองไหนมองไหน
มาหลายคันเลย
กล้องนี้ค่ะกล้องนี้กล้องนี้ อันกล้องนี้ คนถ่ายอยู่นี่ อยู่อยู่ญาติเยอะอันนี้
โอเคครับขอบคุณมากครับโอ้โหญาติเยอะน่าดูเนาะใน ขอบคุณครับ รวบรัดเลยครับขอบคุณมากครับ อ๋อหลานใช่ไหมเนี่ยขอบคุณมากครับ
ครูเกตครูเกต ครูเกต
ขอบคุณครับเมื่อกี้ผอบอกเอาเกตเร็วๆเมื่อย ใช่ชุดสีคล้ายกันเนี่ยเป็นสีทะเลเนาะ
จะหนีเที่ยวอีกแล้วอัน
ไปเที่ยวอีกแล้วเหรอไปไหนอะ
ใช่ เนี่ย
จะไปเขาใหญ่
เขาใหญ่อีกแล้ว
จะปีนเขาใหญ่เหรอ
ไปทุก
จะปีนเก่งนะแล้วตอนลงนี่ยังไงเวลาลง ค่อยๆเลื้อย สไลด์เหรอฮะ
อะไรอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขึ้นเลยทับเลยเหรอ
พอเมื่อยแล้ว อ๋อ
เขาจะลง
ไม่มีพวงมาลัย
เขาจะลงมาลัยกลุ่ม
จะมาเขินทำไมเขินแล้วเขินแล้วมากอดเขินแล้ว เขินแล้วมากอดเขินแล้วมากอดเออเขินแล้วมากอดเนียน
ทับเลยเหรอ
ขอบคุณครับคุณแม่
ทับเลยเหรอ
อะไรอ่ะ
จบเพลงอ่ะนี่
กระซิบพูดไปไม่ได้ยินแล้วเอาใหม่สิพูดใหม่ เหนื่อย เหนื่อยอะไร
เจอไรอันแล้วก็เหนื่อย
ให้อันกล่อมนอนทุกคืนเลยเพลงอะไรเปิดอะไรเปิดเพลงอะไรเปิดทุกเพลงเลย นี่ไงเขาบอกเขาเหนื่อยเขานอนไม่หลับเลยเปิดเลยอันฟังเนี่ย ขอบคุณครับคุณแม่ครับ อ่ะหลายรอบแล้วไม่เบื่อไม่เบื่อโอ้ยเห็นสตุ้งสตังค์อย่างใครจะไปเบื่อขอบคุณครับ หนูพูดเห็นคือเก่งเงินงี้จะบอกหนูน่ารักมากอีกเดี๋ยวใครพูด ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเครอก่อนนะ รอก่อน
อ่ารอจบเพลงก่อน
กูจะเมื่อยยืนยืนยืนสวยเออแม่แม่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคุณแม่นะ เรารับโทรศัพท์
อ๋อ
รับกันยังไงนะโทรศัพท์
เราคิดว่า คิดว่ามันจะลง
ใจหายแวบรับโทรศัพท์
ใจหายแวบเลย
เห็นใช่ไหมเห็นไหม รับโทรศัพท์นะถ้าจะไปรับงี้มั่ง
ถ้ารับอัศวินเกิน
ตกใจเลยเมื่อกี้ นึกว่าเนี่ยเอาละ อืม